ดีใจที่มีโอกาสได้มาทำงานเปิดตัวที่นี่อีกครั้งครับ
โอเคครับ พี่หญิงครับ พี่หญิงรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ ตื่นเต้นมากอยากเห็นมากค่ะตอนนี้คือเราสามารถเดินแล้วขึ้นไปในโรงหนังได้เลยไหมคะคือตอนนี้อยากดูหนังมาก ใช่เพราะว่าแบบ เราตัวหญิงเองหญิงแบบว่าอาจจะไม่ได้เจอน้องทุกคนแต่อยากรู้ว่าเขาจะแบบตัดออกมาแล้วมันจะเป็นเรื่องราวแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากดูแต่วันนี้ก็จะได้ดูพร้อมๆทุกคนก็ตื่นเต้นมากค่ะ
พี่น้ำฝนต่อเลยครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยค่ะเรื่องความตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะเห็นแล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงก็อยากจะร่วมสนุกไปกับทุกท่านแล้วก็หวังว่าจะสนุกไปกับภาพยนตร์ของเรานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับน้องมีนจ้า
ขอบคุณนะคะ
ครับผมก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับที่ จะได้ดูหนังเรื่องแรกของตัวเองครับผมแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมยินดีด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
น้องแบงค์ครับ โอเคฮะรับทราบฮะ ตอนนี้รับทราบแล้วนะฮะ เชิญฮะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่ แฟนคลับของศิลปินนะครับ ทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราทีมนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังกับภาพยนตร์เรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนนะครับ ตื่นเต้นแล้วแล้วก็อยากจะชมแล้วด้วยครับ ก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับได้รู้นะครับถึง ความหลอนของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นมากกว่าหนังผีจริงๆ ถ้าทุกคนได้ลองชมแล้วนะครับยังไงก็มาดูกันเยอะๆนะครับ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ บอกเลยไม่ธรรมดาครับ ดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เม็ดเยอะครับ เม็ดเยอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปต่อครับน้องอเล็กครับเชิญครับ
พูดแล้วนะคะ ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ
โอเคฮะ
ที่ได้มาร่วมงานนี้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากจริงๆพูดคุยกับทุกคนว่าอยากดูหนังเรื่องนี้แล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูนะคะ 15 พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
เสียงด้วยนะจ๊ะคนต่อไปครับคุณหมอโป๊ครับเชิญครับ
ครับผมคุณคุ้นเคยกันเองครับผมใครดูแล้วก็เติมปากให้อเล็กด้วยนะครับในเรื่อง ครับผมตื่นเต้นมากเลยครับผมเราอยู่กันกับ The Tutor พี่วรรณมาสอนนะครับ วันนี้เป็นกาล่าเนาะแต่ถ้าใครดูแล้ว 15 พฤษภาอย่าลืมแท็กพวกเรามาด้วย แต่แท็กอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องอัดมาจากในโรงนะครับผมครับผม
อันนั้นคือผิดแล้วนะฮะ
ใช่มันผิดลิขสิทธิ์นะครับผมต้องไปดูกันแล้ว
ครับ
แล้วก็แท็กกันมาด้วยแท็กโปสเตอร์แท็กอะไรมาก็ได้นะครับผมแล้วก็จับตาดูก๊อตไว้ให้ดีนะครับผมอยู่ในเรื่องต้องรีบจับตาดูนะครับเดี๋ยวหายไปครับผม
อ่า
ออกตอนต้นเยอะไงแต่ตอนท้ายๆเนี่ยจะตกใจแน่นอน เอ้ย
ต้องไปรอดูกันเอง
ใช่
โอเคครับผม
พูดมาก spoil ไม่ได้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเอ้ยคุณท้าต่อเลย
อ่ะ ได้ครับต่อไปฮะน้องไทเกอร์ครับ
ครับผม